ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความงอกงามที่โรงเรียนได้เห็นนะคะ จากการที่เราได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 นี้นะคะ ในภาพรวมนั้นนะคะ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ๆนักเรียนนะคะ จากงอกงามก็คือพี่ๆก็จะมีทักษะในการคิดที่เป็นระบบเป็นขั้นตอนมากขึ้นนะคะ มีการตระหนักแล้วก็ชื่นชมภูมิใจในตนเอง รวมถึงมีการยอมรับแล้วก็เคารพในตัวเพื่อนๆ ตัวผู้อื่นด้วยนะคะ อันนี้คือความงอกงามที่เราได้เห็นนะคะ พี่ๆมีความรู้สึกว่าอยากที่จะมาโรงเรียนมากขึ้นนะคะ ได้รับการยอมรับจากเพื่อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม PBL นั้นนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นจากตัวพี่ๆนักเรียนได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คือพี่ๆมีการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้นนะคะ มีการทำงานเป็นทีม รวมถึงมีการวางแผนขั้นตอนการดำเนินงานได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีการแบ่งหน้าที่การทำงาน มีเกิดภาวะผู้นำในตัวของพี่ๆนักเรียนหลายๆคนนะคะ เกิดการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองได้ สำหรับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความงอกงามที่เกิดขึ้นกับคุณครูและบุคลากรนะคะ สิ่งแรกที่ได้เห็นคือคุณครูปรับ mindset จากที่เคยเป็นผู้ชี้นำอย่างเดียวนะคะ ก็จะเปลี่ยน mindset จากเป็นผู้ชี้นำมาเป็นผู้ชี้แนะนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพี่ๆนักเรียนนะคะทำให้พี่ๆนักเรียนเกิดความรู้สึกว่า เหมือนมีครูมาเป็นเพื่อนร่วมเรียนรู้ด้วยกันในชั้นเรียนนะคะ นอกจากคุณครูจะปรับ mindset แล้วนะคะ การใช้จิตวิทยาเชิงบวกกับพี่ๆนักเรียนก็มีมากขึ้นที่เกิดกับคุณครูและบุคลากรนะคะ โรงเรียนวัดบ้านไร่นะคะ โดยคุณครูสลินลาวัฒนุยานนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ หรือ best practice นะคะ ด้านการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ระดับปฐมวัยนะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต1ด้วยนะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความงอกงามที่เกิดขึ้นกับคุณครูและบุคลากรนะคะ รวมถึงผลที่เกิดจากกิจกรรม PLC ของโรงเรียนนะคะ ก็ทำให้คุณครูเนี่ยมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ มีการได้รับความไว้วางใจ ให้ความไว้วางใจกันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ร่วมค้นหาปัญหาแล้วก็ร่วมกันหาวิธีการแก้ไขปัญหารวมถึงวิธีการที่จะพัฒนาพี่ๆนักเรียนในชั้นเรียนของตนเองอย่างไรนะคะ ก็ได้เห็นความสามัคคีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันของคุณครูได้มากขึ้นนะคะ ความไว้วางใจกับโรงเรียนกับคณะครูนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่คุณครูหรือโรงเรียนจัดขึ้นเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นนะคะ ให้ความไว้วางใจโรงเรียนมากขึ้น ผู้ปกครองเนี่ยตัดสินใจนะคะ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนวัดบ้านไร่เนี่ยมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นความงอกงามในส่วนของผู้ปกครองและโรงเรียนนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ จากการดำเนินกิจกรรมตรงนี้ นอกเหนือจากได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองนักเรียนแล้วนะคะโรงเรียนก็ยังได้รับความร่วมมือจากกลุ่มเครือข่าย แล้วก็ภาคีเครือข่ายภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มเครือข่ายในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนเดียวกันนะคะได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากให้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ ในการที่ให้โรงเรียนวัดบ้านไร่นะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ หลาย ๆ กิจกรรมนะคะ ก็สำหรับโรงเรียนวัดบ้านไร่นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต1นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางกสศนะคะ ขอขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต1นะคะที่ได้ มอบโอกาสให้กับโรงเรียนวัดบ้านไร่นะคะได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็ เป็นพี่เลี้ยงนะคะคอยดูแลโรงเรียนวัดบ้านไร่ด้วยดีเสมอมารวมถึง หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนวัดบ้านไร่นะคะ